แฮมก็ <coughs> โอเคครับ เรามาเริ่มกับคำถามแรกกันเลยนะฮะทำไมผมถึงไม่ค่อยเล่น Slendytubbies ก็ง่ายๆนะครับขี้เกียจเล่นนะมีปัญหาไง อ่าผมขอโทษ โอเคเราไปต่อคำถามต่อไปกันเลยนะฮะ ต่อไปครับ ถามหน่อยว่าทำกี่ปีแล้ว น่าจะมาถึงช่องนะผมทำมาสองปีแล้วนะฮะ ถ้านับช่องเก่าด้วยน่าจะสามปีแล้วแหละ ส่วนคำถามต่อไปนะรู้สึกว่าจะต้องยาวหน่อยนะ ผมทำช่องนี้นะฮะทำไม ซึ่งเนื้อเรื่องมันก็จะเริ่มจากตอนที่ผมนั้นเป็นเด็กกระโปรงอยู่ นะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็มันก็มีช่องหลายๆช่องนะที่ปลุกกำลังใจให้ผมนะสามารถทำช่องนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ คนแรกเลยนะพี่แป้งซีบิง พี่แบงก์กาโมนะคะพี่นิวฮง พี่ไอโตะโลลินะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ หลังจากนั้นผมก็สร้างช่องโง่ๆขึ้นมาเป็นของตัวเองนะซึ่ง คลิปก็โคตรกระจอกเลยแหละ ถ่ายเต็มจอก็ไม่ได้ เสียงเหมือนเด็กกระโปรงหน้าโง่และโคตรติงตอง ซับก็ก็โคตรน้อยโอ้ แย่สุดๆครับตอนนั้นนะคำถามต่อไปมีสองคำถามนะ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ซึ่งผมก็ตอบไปแล้วแหละ ต่อไปผมมีกี่ Robux ครับ ผมไม่ตอบนะฮะ โอเค มาต่อคำถามต่อไปนะฮะ ต่อไปครับคือทำไมผมถึงไม่ค่อยเล่น Slendytubbies เลย ก็ Slendytubbies นี่คือผมก็เล่นอยู่แต่แค่ไม่ถ่ายคลิปอะเออทำไมอะเออก็ลังเล่นอยู่อะเออแบบไม่พลาดเกมไหนไปหรอกโอ้ อย่าเลือกมากดิ มาคำถามต่อไปครับ oh my god โคตรยาว อย่างน้อยก็ไปถึงร้อยข้อแล้วก็แล้วกันนะ โอเคคำถามแรกคือผมเรียนอยู่โรงเรียนอะไร ผมเรียนอยู่โรงเรียนจิตรศาสตร์วิทยา High School ครับผมคำถามต่อไปผมชอบอ่าผมอยู่จังหวัดอะไรอ่าผมอยู่พระจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผม ข้อต่อไปครับผมชอบกินอะไร ผมชอบกินเป๊ปซี่กับโค้กนะฮะแล้วก็คุกกี้ด้วยนะฮะ คำถามต่อไปนี้ไม่ใช่คำถามครับ แต่เป็นการขอความช่วยเหลือจากผมนะฮะช่วยคิดคอนเทนต์หน่อยได้ไหม เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีคนลง เออ ผมขอคิดคอนเทนต์ก่อนนะ คำถามต่อไปคิดยังไงกับเสียงไม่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 ขอ Robux หน่อยได้ไหมไม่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  คำถามต่อไปช่วงนี้ไม่เห็นเล่น Roblox เลย เพราะว่า อะไร ก็ทำคลิปนี้ยังไงล่ะ ผมก็เลยไม่ได้เล่นยังไงล่ะ ที่จริงก็เล่นอ่าตอนตีสองผมก็แอบมาเล่นอ่า Obby King อะ Hero Time Trio นะ ต่อไปครับจะถ้าเกิดเข้ามาเล่น Roblox อีกจะเล่นแบบอะไรแบบแรกก็เล่นฮะก็เล่น Obby King ไปแล้วไง เออ คำถามต่อไปคำถามที่เก้าว่างๆอนาคตจะ collab กันไหมไม่อะเฮ้ย <coughs> จงจำเอาไว้ พลังอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับ ความรับผิดชอบหกบาทคำถามต่อไปครับ อ่า อยากจะถามเอ้ยไม่ใช่อยากจะบอกอะไรกับคนดูบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ถ้าเกิดคุณกดแล้วคุณจะได้รับออฟตัสฟรีเดสปาซิโตที่อยู่ในบ้านของคุณหมาฟรี ลูกบอลฟรี และของที่พรีเมียมที่สุด เรือดำนะชอบกินอะไรบอกไปแล้วครับ รู้จักแทนบอยไหมผมไม่รู้จักนะ ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดวิทย์ครับ ถ้าเกิดมีคนถามตัวจริง พี่จะบอกกลับไปว่าอะไร I am your father อ่านข้อ สิบห้าทำไมเพราะมันจบอยู่แค่ สิบสี่พ่อมึง